เอ้ย ทำไมเข้า ไอ ดี ไม่ได้อะ ให้ยืนยันตัวตน ไม่มีพาสปอร์ตจะยืนยันตัวตนยังไง มีใครเป็นแบบนี้บ้าง คือระบบให้ยืนยันตัวตนแล้วเราไม่มีพาสปอร์ต แห่ใครเป็นแบบน้องคนนี้บ้างนะคะ ก็คือว่าอยู่ดีๆเนี่ย ไอ ดี ของเราก็เข้าไม่ได้ซะงั้นทั้งๆที่เราเนี่ยเพิ่งกดที่จะซื้อของไปนะ ถ้าใครมีของค้างรับอยู่อันนี้ก็งานเข้านิดนึงแหละ แต่ถ้าใครเนี่ยไม่มีของค้างรับ ไอ ดี นี้นะคะ ทุกคนปูนแนะนำว่าไม่ต้องใช้แล้วนะคะ แนะนำให้เราเนี่ยไปซื้อซิมใหม่นะคะ แล้วก็ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย ก็จะดีกว่าในการที่เพื่อนๆจะไปซื้อของในแอป taobao หรือว่าแอปจากจีน จริงๆอยากจะบอกว่าระบบ Security ของจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากๆเลย เขาจะไม่ยอมให้ใครนะคะทำอะไรโดยที่ไม่เป็นที่เปิดเผย ถ้าเราใช้ ไอ ดี ที่ยังไม่ยืนยันตัวตน ไอ ดี ของเราก็จะอยู่ในสถานะที่ไม่มีใครรู้จัก